สวัสดีครับผมเองคุงเกมเมอร์นะวันนี้เราจะ cast เกม Minecraft Pocket Edition กันนะครับ เราจะสร้างบ้านใหม่ครับในเซิร์ฟนี้ เห็นเพื่อนผมทักมาในไลน์ ไอ้อิงไอ้อิง เฮ้ยทำไมครับดิอะไรประมาณนั้น แป๊บหนึ่ง ซ่อมไม่มีหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ โหมดใหม่เหรอ โหมดต้อนรับฮาโลวีน เคยเห็นเพิ่งเคยเห็น เท่เท่เท่ ตอนนี้เราก็จะเริ่มตั้งแต่ตอนตัดไม้ทำลายป่า แล้วก็ทำสร้างบ้านด้วยไม้กันนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับเนี่ย ตอนนี้ผมก็ ทำคลิป คนที่ติดตามผมก็มี นะเจษฎากร ทีวิดีโอดากอน มิสเตอร์เลออนอินไทย ยศวรุษปิ่นทอง คิมพอนี่ แล้วก็ใครอีกว่า คิดก่อน อิมคาร์ฟเกมเมอร์ซีเฮดใช่ จริงๆมีตั้ง14คน ผมจำไม่ได้แล้วเนี่ย จำได้แค่11คนเลย ไม่เงย ทุบบล็อกกับทำลายป่า ผมทำแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม เดี๋ยวมีคนหาว่าผมโกงนะ ผมก็เลยต้องทำให้ดูตั้งแต่ ตอนเริ่มต้น กันเลยนะครับ แป๊บนึง เตรียมกล่องครับ วางไว้แถวนี้แหละ ครับ อันนี้มาก่อน ที่ขุดมาสอง แค่นี้แหละครับ หาต้นไม้ใกล้ๆ ขุด แล้วก็จะทำให้ดูนะครับ บ้านใหม่ ตอนนี้ก็จะ สร้างเป็น part ชื่อว่าบ้านใหม่โว้ย ตัดไม้ทำลายป่ามันสนุกจริงๆ ฟึบฟึบ ตัดไม้ทีละอัน ทำลายป่าไปทีละนิดทีละนิด จนทรัพยากรธรรมชาติหมดลง เราก็จะตายนะครับ กล่องครับ ไม้ ที่ขุดมาหน่อยดิ ขุดดินลงไป เราจะไปเอาหินกัน เอามาทำขวานหิน เก็บทรัพยากรมาหน่อยดิ ฝึบ ฝึบ อันนี้ไว้ตอนขึ้นแล้วกันนะครับ นี่ไงหินเต็มเลย ขุดแค่นี้แหละ ฝึบ นิดเดียวเอง เอ้ยเยอะแล้วเนี่ย พอทำ เอาไปทำเตาถ่าน แล้วก็ทำ pickaxe หิน ดาบหิน ที่ขุด เอ้ยไม่ใช่ดิ ขวานหิน เขาเรียกว่าอะไรวะ อ่านก่อน wooden wooden ขวาน ขุดให้รอบๆบริเวณนี้เลยครับ แต่ผมจะไม่สร้างบ้านใต้ดินเด็ดขาด พอ เอาทางขึ้น ตรงนี้สินนะ เอือบ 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 ปิดท้าย ที่ขุด ไม่พอแล้วเนี่ย อ๋อ ไม้ไม่พอ ที่ขุดเอาอีกอันหนึ่ง อันนี้อันหนึ่ง ดาบสอง ขวานก็จำเป็นพอสมควร เอาขวานมา ต้นสูงเวอร์อะ มีขวานแล้วขุดสบายขึ้นนะเนี่ย ขุดง่ายขึ้นด้วย ติดใบไม้อีก โอ้ย my god โอ้ย ขุด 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 เรียกว่าทุบใช่ไหม คนก็ขอมันจังเลย Minecraft เนี่ย มันสนุกตรงไหนวะ แต่ก็หนุกเหมือนกันนะเนี่ย ผมถึงเล่น ฝึก ฝึก แปรรูป แปรรูป ตอนนี้เราเก็บไม้ทำบ้านอย่างเดียวเลย นะครับ นี่ครับผมมีคติประจำใจใหม่ ตัดไม้วันละนิด ทำลายป่า อะไรวะ แป๊บนึงคิดก่อน ตัดไม้วันละนิด ทำลายป่าได้ทั้งโลก สูงเฟอร์อะ ต้องใช้ ไม้ต่อตัวไปขุดละ เฮ้ย เขาเรียกว่าดินต่อตัวในขุดได้เยอะเลยนะเนี่ย ได้มัน เอาดินไปสัก อันเดียวพอละ เราก็จะมาขุดกันนะครับ มาครับเกมตลกครับเปิดมาเล่นยังไงผมไม่เป็นเลยครับตอนแรก เดี๋ยวมีคนถามว่าทำไมผมต้องมาสร้างเซิร์ฟ Minecraft ใหม่นะ บ้านเก่าครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับบ้านผมเป็นบ้านต้นไม้ใช่ไหมครับข้างๆบ้านต้นไม้มันเยอะครับ ว่างจัด ไฟแช็กมาเผาเล่นแม่งเลย บ้านมันก็เลยหายไปด้วยบ้านผมเป็นบ้านไม้แถมอยู่บนต้นไม้อีกแล้วด้วย บ้านหายเลย ฮ่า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  ว่างจัด ก็เลยต้องมาสร้างเซิร์ฟใหม่นะแล้วก็สร้างบ้านใหม่ด้วย ไม่ต้องสงสัยแล้วไม่ต้องถามแล้วนะครับนะไม่ต้องคอมเมนต์มาละ นี่มาเยอะแล้วเนี่ย ขุดอีกสักต้นดีกว่า ชืบ ชืบ ขุด ตัดไม้วันละนิดจิตแจ่มใส ฮ่าฮ่าฮ่า ไปหาพื้นที่โล่งๆสร้างบ้าน ข้างล่างเดี๋ยวค่อยตัดเอาไว้ต่อตัวได้นี่หว่า นี่ ไม้ตกรอบๆเต็มเลย เอื้อ วางจัดเผาว่านเล่นแม่งเลย โอ้โหมีสูงนั่นอีกอะ มา ต่อตัวแล้วนะสูงพอ ขุด คุ้มค่า ตัดไม้วันละนิดจิตแจ่มใส กล่องคราฟหายโอ้ my god ไม่ไงไม่เอาแล้ว เดี๋ยวค่อยหาใหม่กล่องครับ เห็นหน้าตัวเองแล้วตลกอ่ะ ถ้าเจอซอมบี้มันจะคิดว่าเป็นพวกเดียวกันเปล่าวะ นี่ ขุดทรายไว้เว้ยเอาไปทำกระจก ไว้สัก10 20บล็อกใช่ไหม แป๊บหนึ่ง จะได้รู้ว่าเราหยิบมากี่บล็อกละ ตอนนี้ก็ได้6 8 9 10 11 12ตอนนี้ก็ในโทรศัพท์ก็มีถึง 0.12.3 แล้วนะครับ 14 15 17แล้ว 18 19 20ครับตัดไม้วันนี้จิตแจ่มใส แถวนี้ก็โล่งดีเนาะ ทำไมดีวะ มีอะไรดีๆ มันโล่ง นั่นไงโล่งโล่ง โอ้กลางแม่น้ำซอมบี้เยอะ คุณผู้ชมมาสังเกตไหมครับตอนถ้าซอมบี้มานะครับ พวกซอมบี้พวก creeper มันจะโดนไฟไม่ได้เอ้ยพวกซอมบี้พวก skele พวก spider มันจะโดนแดดไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่พอมันลงน้ำครับ มันอย่างนี้ มันจะนี่เลยมันจะไม่ร้อนอะไรเลยสักนิดนึง ก็ถึงเวลาที่เราจะทำบ้านกันแล้ว เราเคยอยู่บ้านต้นไม้นี่เรามาอยู่แบบบ้านธรรมดามั่งดีกว่า นี่ วางบล็อกไปค่ะ ใครจะสร้างไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ จะสร้างบ้านแบบเบสิกเลยแล้วกันนะฮะ บ้านแบบนี้ผมสร้างบ่อยมากอะ มืดละจะมืดละ อันนี้ปรับโหมดแบบไม่ปลอดภัยอันนี้ปรับโหมดแบบ ปลอดภัยนะครับจะไม่มีซอมบี้ แต่พอเดี๋ยวผมเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมก็ปรับแบบมีซอมบี้เนี่ย ว่างๆเหรอถ้าขุดเหล็กเจอนะ ผมอ่ะ จะเอานี่ เอาเหล็กไปค้าเป็นถังอ่ะ ค้าเป็นถังเสร็จ ขุดเป็นหลุมอ่ะรอบบ้านอ่ะ ไว้อ่ะจินตนาการเอาวะ พอหลุมเสร็จ ราดน้ำใส่อ่ะรอบๆ creeper ไม่มาทำอะไรบ้านเราไม่ได้แน่ๆจะทำอะไรต่อคิดไม่ออกละอ๋อ วางกล่อง craft ก่อน มาเยอะเยอะ ประตู ได้มา3ปรับโหมดตามขอบภัย ฟึบฟึบสอง แล้วก็อันนี้ ต่อไปก็มาเผา ละ26เพิ่มความสว่างได้ด้วย ไม้เราเยอะ ไม้เราเยอะ เฮ้ย แป๊บนึงนะ ตรงนี้เราเอากระจกมาวางดีกว่า สวยดี แป๊บนึง แป๊บนึง คิดก่อนตรงไหนจะเอากระจกมาวาง เป็นหนึ่งใช่ไหม แล้วตรงนี้ก็จะวางเป็นกระจก นี่แบบนี้ เป็นกระจก กระจก เว้น กระจก ที่เว้นไว้คือเราจะทำกระจกแล้วกันนะ แล้วบล็อกนี้ก็ต้องขุดไว้ แม่งมีพี่ผมแม่งบอก เฮ้ย ไอ้อิง มันโกงวะเนี่ย บอกผมไม่ได้ทำแบบถ่ายทอดสดไปเลยฮะ จะได้รู้ไงผมไม่ได้โกง เข้าใจเปล่า จะได้เลิกถามมันสักที รำคาญมากเลย ตอนนี้ผมทำคลิปอยู่นี้ก็บ่าย 3 โมง แล้วนะครับ ผมไม่ค่อยว่าง แล้วก็ มีส่ง รอบแล้ว ได้กระจกมา10 อัน กระจกอะถ้าวางไปแล้วทุบมันก็จะไม่ได้กระจกเหมือนเดิมนะ ไม่เหมือนบล็อกอื่นนะครับ อ๋อ อุ๊ย เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ แบบนั้นนะ อ้าว อีกแหละ วางพลาดนิดเดียวนี่ถึงกลับไปนี่เลย ได้กระจกมาอีก3ผมจะทำกระจกแบบ2ชั้น นั่นไงทรายเต็มเลย มี pickaxe ไหมเนี่ย ใช้ขุดเร็วๆหน่อย โอ้ pickaxe pickaxe ขุดทราย ขนาด pickaxe ขุดเนี่ยมันแค่ใช้มือเปล่าอะไรประมาณนี้ ก็จะเท่าๆอะนะ ขุดมา8 9 12แล้วกัน เอาไว้ทำชั้น2ด้วย ขุดมาสัก30ตอนนี้ยังหาถ่านอะไรไม่เจอเลย ตอนนี้ถ้าขุดไปเจอทะเลใช่ไหม ต้องขุดทรายตรงอื่น เดี๋ยวตรงข้ามแม่น้ำมันจะมีสองฝั่งแม่น้ำมันจะทรายเยอะหน่อย แล้วก็29แล้ว29แล้ว30ไป เราจะเดินทางมาบ้านของเราครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าเราจะไปหาถ่านกัน แต่ผมจะแยกเป็น2คลิปแล้วกันนะครับ คลิปนี้ชื่อบ้านใหม่แล้วกัน บาย นี้แสดงว่าเผาเสร็จหมดแล้ว เพิ่มอีกประมาณ8อ่ะ อุ้ย64เยอะไป3 3 6ดีดีดี โอ้ย ใส่ให้หมด ตอนนี้เราก็ได้ กระจกกันมาแล้ว สปีดในการสร้างบ้านคุณน้อยมากเลยผมจะบอกให้ กระจกวันละนิดจิตแจ่มใส นะครับเอามาหนึ่ง แล้วก็ ถ้าใครอยากสร้างบ้านตามผมก็ได้นะผมไม่ว่าอะไร กระจกครบแล้วเดี๋ยว ไปตัด ไปหาไม้เพิ่มมา ไม้กันเถอะ หา ความสูงประมาณนี้ สูงเท่าไหร่เนี่ยสูงไป ออกสักนิดนึง นะครับ กี่ชั้นแล้วเนี่ย นี่สองสาม สี่ไป กระจกครบสองแล้วใช่ไหม 10วางให้ครบ จะเช้าแล้ว ที่ผมทำคลิปปกติผมจะทำไม่ถึง15 นาที นี่ทำเพิ่มเพราะว่า เนี่ย ทำคลิปน้อยๆฮะ ดูแป๊บเดียวมันก็จบ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้อัพคลิปเลย วางไว้ ถ้าใครอยาก ในช่องเพื่อนผมก็ดูใน ช่องที่ผมติดตามได้ นะครับ แล้วก็ เจ็บเลย ไปหาเนื้อสัตว์มากินดีกว่ามั้ง ตอนนี้ค่าความหิวของเรา ตอนนี้เรายังไม่หิวเพราะว่าค่าความหิวของเรายังเต็มอยู่นะครับ แบบ ไปนะครับ โคตรชำนาญเลยเกมนี้ โอ้ยเหลือ24ไป ไปไปไป ไปไปเรื่อยๆ สวัสดีครับคลิป นี้งั้นคลิปความยาวมันมากเกินไปนะครับคลิปนี้งั้นผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ